หนูน้อยกับคำตรงข้าม เช้าวันหนึ่งหนูน้อยพอใจตื่นนอนตอนเช้าพร้อมกับแสงแดดอ่อน ฮ่าฮ่าแม่ ตื่นแล้วเหรอลูกวันนี้เราจะไปเดินเล่นในป่า พอใจ ว้าว ดีจังเลยแม่หนูชอบเดินเล่นตอนเช้า แม่ยิ้มแล้วพูดว่าแล้วตอนกลางคืนล่ะลูกหนูชอบไหม พอใจ ไม่ค่อยค่ะกลางคืนมืดหนูกลัว ระหว่างเดินในป่าแดดเริ่มแรงขึ้น พอใจ แม่จ๋าหนูรู้สึกร้อนมากเลย แม่ จริงจะแดดแรงแบบนี้ทำให้ร้อนพอถึงหน้าหนาวก็จะรู้สึกตรงกันข้ามเลยนะ พอใจ หนาวเหรอคะแม่ หนูเคยใส่เสื้อหนาๆตอนหน้าหนาวหนูจำได้แล้ว พอใจเดินมาถึงต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง พอใจ แม่จ๋าต้นไม้ต้นนี้สูงมากเลย แม่ ใช่จะแล้วลองดูหญ้าข้างล่างสิมันต่ำกว่าต้นไม้ใช่ไหม พอใจ จริงด้วย หนูจะจำไว้นะคะสูงกับต่ำ ขณะที่พอใจกำลังเดินอย่างช้าๆ กระต่ายก็วิ่งผ่านไป กระต่าย สวัสดีเจ้าหนูน้อยฉันรีบไปกินแครอทก่อนแสงแดดจะหมด พอใจ ว้าวกระต่ายวิ่งเร็วมากเลย แม่ ใช่จะแล้วหนูละเดินแบบนี้เรียกว่าเดินช้า พอใจ หนูจำได้แล้ว เร็วกับช้า หลังจากเดินเล่นมาทั้งวันขาของพอใจก็เต็มไปด้วยดิน พอใจ แม่จ๋าขาหนูสกปรกหมดเลย แม่ ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวกลับบ้านเราไปอาบน้ำให้สะอาดนะ พอใจ หนูจะเป็นเด็กน้อยสะอาดทุกวันเลยค่ะ